สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ภายใน สาม เดือนนี้ โอเค มาดูกันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม เดือนนี้มีอะไร เดี๋ยวนะ โอเค <coughs> Generosity นะคะ Positive Outlook แล้วก็ Perseverance แล้วก็ Relaxation นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูไพ่ ทาโร่ด้วย อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม เดือนนี้ เก้าถ้วย The Star ว้าว โอ้ The Empress แปดถ้วย อ่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ Queen of Wands โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม เดือนนี้นะคะ ภาพรวมเรามองว่าส่วนใหญ่มีแต่เรื่องดีๆทางนั้นเลยนะ เอ่อ ใน สาม เดือนนี้นะคะ คุณเนี่ยจะมีความ shine shine like a diamond <laughs> คือ จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ อาจจะมีเสน่ห์มากขึ้น บางคนสวยหล่อขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ แต่งตัวเก่งขึ้น หรือว่า ดูมีความเอ่อเป็น การเป็นอยู่ชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะ บางคนนะระมัดระวังนิดนึงนะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะอวบขึ้นอ้วนขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณจะมีความสุข คุณจะสบายใจนะคะ กินอะไรก็อร่อย แล้วก็มันเหมือนกับชีวิตค่อนข้างจะอยู่ดีกินดี อืม มีคนเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีนะคะ มีคนเอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ย อืม บางคนอาจจะเป็นคนรักของคุณที่ดูแลคุณเป็นพิเศษในเดือนนี้ ถ้าใครมีแฟนอยู่แล้ว มีคู่ มีคนรักนะคะ มองดูว่าเดือน เอ่อ ภายในสามเดือนนี้อ่ะ เขาจะเอาใจคุณเป็นพิเศษ เขาจะดูแลคุณ ทำให้คุณมีความสุขอย่างมากเลย แล้วใครที่แต่งงานแล้ว ใครที่อยากจะมีน้อง อยากจะมีบุตรนะคะ อยากจะมีลูก มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ มีโอกาสที่จะ ได้ลูก มี เอ่อ มีโอกาสจะสมหวังนะคะ ได้เป็นพ่อเป็นแม่คนนะ เอิ่ม ทีนี้ คนโสด คนไม่มีคู่ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณอาจจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้างเป็นอย่างดี หรืออาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะ เป็นคุณแม่ เป็นคุณพ่อ เป็น เอ่อ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ครอบครัวของคุณ ญาติพี่น้องของคุณ ที่ให้การดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ คุณชอบอะไร อย่างเช่น เอ่อ เขาอาจจะไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วก็ซื้อของมาฝากคุณ เห็นอะไรนึก เอ่อ เห็นอะไรดีๆก็นึกถึงคุณก็เอามาให้อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีการปนเปื้ออะไรเป็นพิเศษ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าทำไม คุณดูน่ารัก ดูน่าเอ็นดูในสายตาคนอื่น ดูมีออร่านะคะ มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ น่ารัก น่าเข้าหา น่าอยู่ใกล้ แล้วก็มีคนรักใคร่เอ็นดู โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ เออ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะเรียกว่าเป็นช่วงที่มีดวงนารีอุปถัมภ์เป็นพิเศษก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีผู้หญิงเนี่ยมาเปย์คุณ <laughs> หรือ <coughs> รู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ย คุณจะ เข้าอกเข้าใจชีวิตและสถานการณ์ต่างๆได้มากขึ้น คุณจะ เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่มันมีความสุข อะไรที่มันทำให้คุณทุกข์ใจคุณจะเดินออกมา อะไรที่ทำให้คุณหม่นหมองหรือไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าไม่ใช่ที่ของคุณ หรือสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ของคุณ คนคนนี้ไม่ใช่ของคุณ คุณจะเดินออกมา ต่อให้อะไรอาวรณ์หรือเสียดายเสียใจแค่ไหน แต่คุณจะเลือกเดินออกมา เพราะคุณรู้ว่า ข้างหน้ามันมีความสุขรอคุณอยู่ อืม คุณจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วแถมยังแบบ มีความสุขมากกว่าที่จะ มีคนอื่นมามอบให้ด้วยซ้ำ อืม ความสัมพันธ์ใดก็ตามนะคะ ใครก็ตามที่ไม่ใช่ไม่คู่ควร คุณจะเดินหนี คุณจะตัดคนที่ไม่ใช่ออก คุณจะตัดคนที่รู้สึกว่าไม่มาเติมเต็มชีวิตคุณ หรือทำให้คุณ เหนื่อย ทำให้คุณ เบื่อหน่าย หรือว่าทำให้คุณเสียใจผิดหวังเนี่ย คุณจะเดินออกมา เพราะคุณจะมองหาแต่ความสุขให้กับตัวของคุณเองเท่านั้น และภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย เรามองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกโล่ง รู้สึกสบายใจ เป็นเวลาที่ผ่อนคลาย บางคนได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเต็มที่ ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ ไปเที่ยว ไปกินนู่นกินนี่กินของอร่อย หาของดีๆ เสื้อผ้าสวยๆ เสื้อผ้าดีๆ เอ่อ อยากซื้ออะไรซื้อไปช้อปปิ้งไปเที่ยว คือทำอะไรที่คุณมีความสุขอะค่ะ ทำได้ด้วยตัวคุณเองด้วย โดยไม่ต้องง้อ ไม่ต้องขอใคร ทีนี้คนโสดเนี่ย คนโสด คุณจะมีเสน่ห์มากๆนะ ไพ่แห่งความมีเสน่ห์ ความมีออร่าออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วคุณก็จะมองหาแต่คนที่ดี คนที่ใช่ด้วย เพราะคุณฉลาดเลือก คุณจะไม่เอาคนที่ ทำให้คุณเป็นทุกข์เข้ามาในชีวิต แล้วคุณสวยหล่อเลือกได้ หรือว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะค่อยๆเลือก คุณเป็น The Empress แล้วอะคือคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้ว คนที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเป็น The Emperor แล้วปะ อืม ก็ต้องเป็นคนที่พร้อม คนที่คู่ควรเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ใช่ หรืออะไรที่เป็นพลังงานลบๆอะค่ะ คุณจะหันหลังให้ คุณจะเดินหนี คุณจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่รู้สึกแย่อีกแล้ว อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาที่คุณหวัง มันจะเกิดขึ้นได้ ดวงคุณค่อนข้างดีภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เรียกว่าดวงเนี่ย มีดวง support ดวงสนับสนุน โชคดีเข้าข้างคุณ จะทำอะไรก็ค่อนข้างง่าย ราบรื่น แต่ ใดๆก็แล้วแต่คุณจะต้อง ใช้ความพยายามด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณต้องการมันจะลอยมา ถ้าคุณใช้ความพยายาม บวกกับดวงของคุณที่มันคอยช่วยเหลือคุณอยู่ในตอนเนี้ยที่มันคอย support ดวงดีอยู่แล้ว บวกกับความพยายามเข้าไปหน่อย สิ่งที่คุณหวังคุณจะได้รับแน่นอน คือมันจะไม่ยาก มันจะไม่ยากเหมือนที่ผ่านๆมา ก่อนหน้านี้มันอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะพยายามทำนู่นทำนี่เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมา แต่ มันยาก มันลำบาก มันติดขัด มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่ช่วงนี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ค่ะ คุณยังพยายามเหมือนเดิม แต่มันจะง่ายขึ้น ปัญหาอุปสรรคไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมี หรือมีก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอย support คุณนะคะ อืม คุณจะมองเห็นมุมมองของชีวิตหลากหลายมากขึ้น คุณจะสามารถมองหาความสุขได้จากรอบๆตัวคุณเอง แม้แต่เรื่องเล็กๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ ที่คุณเคยมองข้ามไป บางคนเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงจังหวะที่ดวงตกหรือว่าช่วงที่ เอ่อ จิตใจมันขุ่นมัว ขุ่นหมองมัวนะคะ ต่อให้มีสิ่งดีๆอยู่ตรงหน้าก็มองไม่เห็น ต่อให้มีความโชคดีเล็กๆน้อยๆ มีความสุขเล็กๆน้อยๆ อยู่รอบๆตัว คุณก็มองไม่เห็น คุณอาจจะมองข้ามไป เพราะว่าคุณคิดถึงแต่เรื่องที่คุณเป็นทุกข์ คิดถึงแต่เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ เรื่องที่ทำให้คุณกังวล คิดถึงแต่ปัญหา แต่ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณผ่อนคลาย รีแลกซ์ แล้วคุณก็จะมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัวคุณ แล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย ความสุขรอบๆตัวคุณเนี่ย มันมีอยู่เยอะมากๆเลย คนที่รักคุณ คนที่หวังดีกับคุณก็มีอยู่เยอะมากๆเลย มีคนที่ชื่นชอบชื่นชมคุณ เยอะแยะมากมาย หรือต่อให้บางคนนะ ไม่ได้มีคนรักหรือชื่นชมอะไรมากมาย แต่มีคนแค่ไม่กี่คนที่รักและจริงใจและหวังดีกับคุณจริงๆ แค่นั้นคุณก็รู้สึกโอเคแล้ว คุณก็เพียงพอแล้ว แล้วคุณก็มองว่า เอ้ย ไอ้ความสุขเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย เรามีอยู่นะ ก่อนหน้านี้เราคิดว่าไม่มีใครรักเลย ไม่มีใครเข้าใจเรา ไม่มีใครที่จะอยู่เคียงข้างเราเวลาที่เราเป็นทุกข์ แต่จริงๆไม่ใช่ พอมองกลับมาดีๆ คุณก็จะเห็นว่ามันมีนะ คนที่รักคุณจริงๆอะ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่จากคนที่คุณต้องการความรักจากเขา อายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติคุณรักคนคนหนึ่ง แต่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ เขาทิ้งคุณไป เขาไม่แคร์ เขาไม่สนใจ ไม่ใส่ใจคุณ คุณก็เอาแต่โฟกัสแต่คนคนเนี้ย ซึมเศร้าหงอยเหงา คือฉันขาดความรักจากคนคนนี้ ฉันต้องการความรักจากคนคนนี้ แล้วก็คิดไปว่าโลกนี้ไม่มีใครรักฉันเลย เขาก็ทิ้งฉันไปอะไรแบบเนี้ย แต่คุณลืมอะไรหรือเปล่า ยังมีคนที่รักคุณที่ไม่ใช่คนคนนี้ไง คนอื่นๆที่เขารักคุณ ที่เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ ยังมีอยู่ คุณแค่ไม่ได้หันไปมองเขาเท่านั้นเอง แต่ใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย คุณจะมองเห็นอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบตื่นรู้หรือคิดได้ ตาสว่างอะไรแบบเนี้ย เออ โอเค โชคลาภ เราไม่รู้สึกถึงโชคลาภในเรื่องของแบบการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้นะ แต่มันเป็นขอเรียกว่าไม่ใช่โชคลาภ แต่เรียกว่าเป็นโชคดีดีกว่า โชคดีที่จะเกิดกับคุณ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย มันง่าย มันโฟลว์ ถ้าคุณปรารถนาอะไรนะคะ แล้วคุณพุ่งเป้าไปที่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ย คุณสำเร็จแน่นอน จะทำอะไรก็ให้ลงมือทำเลยภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ มีความพยายามหน่อย ตั้งใจหน่อย ได้แน่นอน ได้ชัวร์ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ